แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้หำให้ผู้บ่าวเมืองน้องคายอายสั่งลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพอเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้อายสั่งลืมไหลปล่อยให้น้องรอ ออกพรรษาว่าสิมาพอ ปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นหอ ใน สวัสดีค่ะ นับมือเท้าออกพรรษาสิมาพอยคนเคยฝากหัวใจคุณพ่อประไสในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานอายพาไปนั่งนางเบิ่งหมอลำที่วัดโพชัยบอกกันไม่ให้มาเจอเมื่อออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายทางเฟซทางไลน์ขอหาทุกวันจนน้องนั้นได้หาปากใจใกล้มือบัดมาเงียบหายหรือว่า นั่นเป็น ยัง น้องตั้งตารอนัดพ่อมือออกพรรษาเป็นอย่างอายจังมาตัวให้ทาอยู่ลองลอง ผู้สาวปากกาคืนนี้หัวใจหมดมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแม่น้ำตาน้องน้องเคยเป็นสาวมอร้องแต่ตัวน้องนั้นน้องน้ำตา อายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกอายบอกมาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นอย่างบ่บอกให้น้องคอยตั้งท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าตัวให้ฮักมาตัวให้น้องท่าพอมาจอยบ่พ้นพิสัยให้เจ้ากันไปแอบให้คำลาพอเช็ดน้ำตาหน้าแสงลงไปให้แฟนและใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่ โอ้ เสียงหน้าเวทีหน่อยค่ะ โอ้โห น่ารักที่สุดเลย ไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว เฮ้ย ดูก่อนครับผมว่าจะออกไปไหนได้หรือเปล่าวันนี้
ทำไมดุจังเลยวันนี้
โอ้ย
สวัสดีค่ะพวกเราทีมงานอรดีแบนแอนอรดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งานเฉลิมพระชนมพรรษาบริเวณหน้าเทศบาลเมืองท่าโขลงอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
ปทุมธานี
วันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับท่านนายกสุเทพวงษ์แจ้งนะคะนายกเทศมนตรีเมืองท่าโขลงขอบคุณนะคะทุกท่านที่มีส่วนในงานของวันนี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในงานด้วยแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆชาวจังหวัดปทุมธานีนะคะพี่น้องคลองหลวงแล้วก็ใกล้เคียงที่มาให้กำลังใจแล้วก็มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ในช่วงหัวค่ำนี้จะเป็นหน้าที่ของแอนอรดีช่วงรอบดึกวันนี้พบกับคอนเสิร์ตศิลปินในดวงใจเลย พี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์
โอ้โห
นะคะก็อยากจะให้ทุกคน อยู่ให้กำลังใจกันจนถึงวินาทีสุดท้ายกันเลยทีเดียวนะคะแต่ในช่วงแรกเป็นหน้าที่ของพวกเราเดินทางมาพร้อมกับทีมงานพี่ๆนักดนตรีด้านหลังเลย
ครับผม
ข้างๆน้องเวฟนวพลค่ะ
สวัสดีครับ
หนุ่มน้อยหน้ามนจากอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะในช่วงสถานการณ์แบบนี้นะคะส่งกำลังใจให้กับทุกๆ